นกอินทรีไม่สามารถต่อสู้กับงูบนพื้นได้เพราะงูจะจับงูไว้แน่นแล้วพยายามกัดซ้ำๆพร้อมกับด่าทออย่างหยาบคายใส่มันระหว่างการต่อสู้นกอินทรีจะค่อยๆตายลงทันทีนั่นเป็นเหตุผลที่นกอินทรีส่วนใหญ่ไม่สู้กับงูนกอินทรีใช้กลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมในการป้องกันตัวและการล่าเหยื่อมันไม่สนใจคำด่าทอของงูงูและสามารถปล่อยปีกออกจากการเกาะกุมของงูและบินขึ้นไปสูง สี่พัน ถึง ห้าพัน ฟุตหลังจากนั้นมันจะแสดงการบินนั่นคือการดำดิ่งกายกรรมและดำดิ่งอย่างต่อเนื่องประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ครั้งในช่วงเวลานี้งูจะหายใจ ลำบากเมื่ออยู่บนที่สูงเช่นนี้มันรู้สึกวิงเวียนมากและเริ่มรู้สึกคลื่นไส้เมื่อเริ่มสูญเสียประสาทสัมผัสและการทรงตัวมันขึ้นอยู่กับการโน้มน้าวของนกอินทรีณจุดนี้นกอินทรีจะตอบสนองต่อคำด่าทอที่มันกระทำบนพื้นดินในอากาศงูจะหยุดพูดมันเริ่มจะเสียการควบคุมนกอินทรีใช้กลยุทธ์ต่อไปและปล่อยงูงูร่วงลงอย่างรวดเร็วโดยไม่มีร่มชูชีพนกอินทรียังคงบินตามหลังงูอยู่เรื่อยๆผลที่ตามมาคือหลังจากนั้นไม่นานงูก็พุ่งชนพื้นหินหรือพื้นผิวหินด้วยความเร็วสูงณจุดนี้อาหารของนกอินทรีก็พร้อมรับประทานแล้วใช้เวลา ห้าถึงสิบ นาทีในการรับมือกับอาหารกลางวันมื้อนี้หากงูตัวอื่นพบเห็นเหตุการณ์นี้มันแนะนำให้ลูกๆของมันระวังตัวอยู่ให้ห่างจากกองทัพอากาศ